สโมสรแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเวสต์แฮมยูไนเต็ดกำลังพิจารณาถึงการยื่นข้อเสนอคว้าตัวแฮร์รี่แม็กไกวร์กองหลังชาวอังกฤษ และสกอตแม็กโทมิเน่กองกลางชาวสกอตแลนด์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเสริมทัพในช่วงปิดซีซั่น โดยเวสต์แฮมเพิ่งจะได้เงินก้อนโตจากการปล่อยตัวดีแคลนไรซ์มิดฟิลด์และกัปตันทีมให้กับอาร์เซนอลไปเมื่อก่อนหน้านี้ ซึ่งจากรายงานข่าวระบุว่าเดวิดมอยส์กุนซือเวสต์แฮมอยากได้ตัวแม็กไกวร์ที่เพิ่งจะโดนปลดจากตำแหน่งกัปตันทีมแมนยูไนเต็ดไป และแม็กโทมิเน่ที่จะเข้ามาเสียบแทนตำแหน่งของไรซ์ทั้งนี้ดูเหมือนว่าแม็กไกวร์และแม็กโทมิเน่จะไม่อยู่ในแผนการทำทีมสำหรับซีซั่นหน้าของเอริกเทนฮากกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้ว จึงทำให้เวสต์แฮมพร้อมทุ่มเงินราว หกสิบ ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวทั้งคู่ไปร่วมทีม